สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius ไนน์ นายอัจฉริยะกับผมหนุ่ยพงศ์สุรันพฤกษ์ในคลุกวงข่าว Modern Nine ที วี ครับ คุณผู้ชมเบื่อไหมครับ เบื่อการใช้สมาร์ทโฟนแล้วแบตหมดเร็ว แหม เรื่องนี้เราเคยวิเคราะห์กันแล้วนะครับ เป็นเพราะการใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วย แบตเลยหายเกลี้ยง แต่นี่ สี่โมงเย็นยังไม่ทันกลับถึงบ้านแบตหมดซะแล้ว ฉะนั้นเรามาหาเทคนิคใหม่ในการชาร์จแบตกันดีกว่า ผมว่านะครับว่าวงการโทรศัพท์มือถือนี่ต้องทบทวนอะไรบางอย่างแล้วล่ะครับ แข่งกันจังเลย จอสดที่สุด ชัดที่สุด สว่างที่สุด แล้วไงครับ แบตเตอรี่เท่าเดิม สุดท้ายใช้งานไปไม่ถึงวัน แบตหมดอยู่ดี จริง ๆ แล้วนะครับ ในปีที่ผ่านมานี่นวัตกรรมการชาร์จนี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ มีเรื่อง wireless charging เข้ามาก็คือการชาร์จโดยไร้สายนะแล้วก็ยังจะมีเรื่องการชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ แต่ดูเหมือนว่ามันยังไม่ตอบโจทย์ การทำให้พลังงานอยู่ยาวขึ้นนะครับ ล่าสุดนะครับบริษัทที่ชื่อว่าบรันตันในรัฐไวโอมิงสหรัฐอเมริกาเขาก็นำเอาพลังงานแบบใหม่เอามาใช้เพื่อชาร์จแบตมือถือ สร้างเป็นตลับหนึ่งขึ้นมาคล้ายๆแบบนี้ครับข้างในเป็นไฮโดรเจนบริสุทธิ์ ไฮโดรเจนครับน่าหลายท่านทราบนะครับว่ามันมาจากก๊าซธรรมชาติ ซึ่งนี้จะดีมากกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ซึ่งไฮโดรเจนนี้นะครับเมื่อเจอกับออกซิเจน คืออากาศภายนอกเนี่ยก็จะทำปฏิกิริยากัน แปรเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ถึง แปดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ หลายท่านไม่ get เอ๊ะ แปดพันห้าร้อย มันเยอะหรือเปล่า มือถือ หนึ่ง เครื่องถ้าเป็นสมาร์ทโฟนจะใช้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึงประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับ ฉะนั้นเนี่ยชาร์จได้ประมาณ สี่ถึงห้ารอบเลย แล้วก็สามารถชาร์จแท็บเล็ตได้ด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับจะสำเร็จเป็นจริงได้ก็กลางปีหน้าเลย สองพันสิบสี่ ครับ บริษัทนี้ตั้งใจว่าจะออกมาวางขายในเชิงพาณิชย์โดยทั่วไปนะครับ โดยตั้งราคาไว้ สองร้อย เหรียญนะครับ หรือ หกพัน บาท ฟังดูก็ไม่ค่อยแพง ถ้าเราจะเอามาชาร์จอุปกรณ์ได้หลาย ๆ แบบหลาย ๆ อย่างในแต่ละวัน แต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าเมื่อไฮโดรเจนบริสุทธิ์มันหมดจากตลับนี้แล้ว ต้องเติมใหม่ครั้งละ แปด เหรียญหรือ สองร้อยสี่สิบ บาท มันเครียดตรงนี้นะครับ ช่วง Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย ที โอ ที บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน Reeder หลังจากการปิดตัวของ Google Reeder เมื่อวันที่ หนึ่ง ที่ผ่านมาทำให้ผู้ใช้บริการต้องหาบริการ อาร์ เอส เอส Feed ใหม่ วันนี้นายอัจฉริยะมีแอปพลิเคชันสำหรับผู้ชื่นชอบการเสพข่าวมาแนะนำกันครับ เป็นแอปที่สามารถ sync แอป feed ข่าวหลาย ๆ ตัวมารวมกัน แถมยังสามารถล็อกอินได้หลายระบบพร้อมกันอีกด้วย เพียงแค่ add หรือเพิ่ม Account ของบริการที่เราติดตามข่าวสารอยู่ แล้ว add เข้ากับตัวแอป Reeder จากนั้นรายชื่อเว็บไซต์ทั้งหมดก็จะถูกนำมาแสดง เมื่อคลิกเข้าไปจะแสดงรายละเอียดข่าว ตัวแอปสามารถเลือกแสดงข่าวได้ สาม แบบคือ ข่าวที่ยังไม่ได้อ่าน ข่าวที่เรา mark ไว้อ่านทีหลัง หรือแสดงข่าวทั้งหมดได้ นอกจากนี้ฟีเจอร์อื่นๆก็มี ปรับขนาดตัวอักษร รวมถึงการแชร์บนเครือข่ายสังคมอย่าง Facebook และ Twitter อีกด้วย โหลดฟรีบน iOS ช่วง ไอ ที มีสาระ จริง ๆ นะ โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน โทรทัศน์สามมิติเจ้าได้ตายไปแล้ว ทีวีสามมิติ เทคโนโลยีที่เคยมาแรงในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา จากความนิยมของภาพยนตร์สามมิติเรื่องดังอวตารที่ปลุกกระแสนี้ขึ้น จนผู้ผลิตโทรทัศน์ต่างตอบรับกระแสนี้ ด้วยการนำเทคโนโลยีสามมิติมาใส่ในผลิตภัณฑ์ของตนมากมาย แต่แล้วทำไมตอนนี้กระแสโทรทัศน์สามมิติจึงเงียบลง ช่องรายการในต่างประเทศที่เคยให้บริการเนื้อหาสามมิติต่างยกเลิก และกลับไปเป็นรายการสองมิติแบบเก่าและเพราะการสวมแว่นแบบพิเศษทำให้ไม่สามารถอ่านหนังสือเล่นมือถือหรือทำอะไรอื่นๆ พร้อมกับการชมโทรทัศน์ได้ ซึ่งมันไม่เข้ากับวิถีชีวิตของผู้ชมโทรทัศน์ในห้องนั่งเล่นเลย จึงทำให้ทีวีสามมิติก็เป็นเหมือนของเล่นที่ใช้ได้ไม่นานก็เบื่อ แล้วในที่สุดเราก็กลับไปชมโทรทัศน์ในแบบเดิมๆทำให้ บี บี ซี และ อี เอส พี เอ็น ช่องกีฬารายใหญ่ประกาศยกเลิกการออกอากาศแบบสามมิติแล้ว ซึ่งเทคโนโลยีที่กำลังมาแทนทีวีสามมิติ คือโทรทัศน์ระดับความละเอียดสูง Ultra High Definition สี่ เค ที่ตอนนี้ถือว่าอนาคตของมันสดใสพอตัวเลยทีเดียว การใช้ไฮโดรเจนบริสุทธิ์มาเป็นพลังงานของตลับชาร์จแบตนะครับ ใครจะคิดล่ะครับว่าอนาคตแบตเตอรี่ที่อยู่ฝาหลังมือถืออาจกลายเป็นไฮโดรเจนก็ว่าได้เพื่อพลังงานที่บริสุทธิ์ขึ้นไงครับ สวัสดีครับ